ค่ะและในวันนี้นะคะเราจะคุยกันเรื่องหมู่ฟังก์ชันของสารประกอบอินทรีย์นะคะ Functional Group of Organic Compound ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ค่ะเริ่มกันที่ประเภทที่หนึ่งเลยค่ะ แอลเคนค่ะ หมู่ฟังก์ชันก็คือคาร์บอนกับคาร์บอนนะคะ พันธะเดี่ยวค่ะ Single Bond นะคะ แอลเคนค่ะ พันธะคู่ค่ะ คาร์บอนกับคาร์บอนพันธะคู่ Double Bond ค่ะ แอลไคน์ค่ะ พันธะสามนะคะ Triple Bond ค่ะ แอลเคน แอลคีน แล้วก็แอลไคน์นะคะ ประเภทที่สี่ค่ะ อะโรมาติกนะคะ หมู่ฟังก์ชันก็จะเป็นคาร์บอนหกอะตอมต่อกันเป็นวงหกเหลี่ยมแบบนี้นะคะ โดยที่มีพันธะคู่สลับกับพันธะเดี่ยวตลอดทั้งวงเลยนะคะ แอลเคนค่ะ สูตรโมเลกุลจะเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสอง เน้นนะคะ เริ่มต้นที่บวกสอง บวกสองก่อนเลยอันดับแรก สูตรโครงสร้างค่ะของแอลเคนก็จะเป็นคาร์บอนนะคะ ซึ่งคาร์บอนจะต้องมีสี่แขนนะคะ ซึ่งคาร์บอนสามารถจับพันธะกับธาตุอื่นหรือหมู่อื่นอีกสี่ ทำให้ตัวเองมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนครบแปดนะคะ เสถียรมากขึ้น และสำหรับสูตรโมเลกุลของแอลคีนนะคะ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสอง หายไปค่ะ เนื่องจากว่าดั้งเดิมคือแอลเคนเป็นพันธะเดี่ยวคาร์บอนกลางสี่แขนครบเลย พอย้อนกลับมาเป็นพันธะคู่ปุ๊บทำให้ไฮโดรเจนหายไปนะคะ หายไปสองนะคะ สังเกตดูหายไปสองนะคะ นี่คือสูตรโครงสร้างของแอลคีนค่ะ ลองคิดต่อค่ะว่าแอลไคน์ค่ะ จากพันธะเดี่ยว พันธะคู่ ไฮโดรเจนหายไปสอง สอง และแอลคีนก็หายไปสองเช่นกันค่ะ หายไปอย่างไรคะ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ลบสอง ค่ะ สูตรโครงสร้างก็จะเป็นพันธะสามเกิดขึ้นหนึ่งที่แบบนี้นะคะ ทีนี้ค่ะ ให้นักเรียนสังเกตไว้ว่าเริ่มต้นแอลเคนคือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น เหมือนกันค่ะ แต่แอลเคนเป็นบวกสอง แอลคีนไม่มีบวกสอง แอลไคน์ลบออกสอง หายไปเลย อย่างนี้นะคะ สำหรับสูตรโมเลกุลของอะโรมาติกค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยโซ่หลักของวงเบนซินนะคะ ในสูตรโครงสร้างก็จะมีหมู่อื่นเข้ามาเกาะนะคะ และการอ่านชื่อค่ะของหมู่แอลเคน อ่านตามจำนวนโซ่หลักที่มีคาร์บอนนะคะ ที่มีคาร์บอนมากที่สุด ดังนั้นถ้ามีคาร์บอนจำนวนเท่าไหร่ อ่านตามจำนวนคาร์บอนนั้นๆนะคะ ทีนี้มารู้จักจำนวนคาร์บอนกันนะคะ ว่าในโซ่หลักนั้นมีคาร์บอนจำนวนเท่าไหร่ให้อ่านเป็นคำอ่านตามนี้เลยนะคะ ถ้ามีคาร์บอนหนึ่งอะตอม อ่านว่าเมท สองค่ะ เอท สามค่ะ prop but pent hex เฮปต์ ออกต์ โนน เดคค่ะ ครบสิบแบบนี้นะคะ อ่านคำอ่านของจำนวนคาร์บอนนะคะในโซ่หลักตามนี้เลย หรือนักเรียนจะเล่าเป็นเรื่องราว เวลาเราคุยกับเพื่อนถึงบุคอีกคนหนึ่งหรือบุคคลที่สามนะคะ เราก็จะบอกว่าเริ่มต้นด้วยคำว่ามีอย่างนั้นมีอย่างนี้ นี่เลยค่ะ มีอีโพรบเราจะเรียกคนสนิทนะคะ มีอีโพรบบิวเพนบิวเพนแล้วนะคะเฮกเฮปออกไปนู่นไปหาเด็กนะคะ เอามาอีกรอบนึงนะคะ มีอีโพรบบิวเพนเฮกเฮปออกไปนู่นไปหาเด็กนะคะ เอาแบบนี้ก็ได้ค่ะ มาเริ่มอ่านชื่อกันเลยค่ะสำหรับแอลเคนค่ะ เรามีคาร์บอนในโครงสร้าง สี่ อะตอมค่ะ นับมาเลยค่ะ มีอีโพรบบิวบิวนะคะนำหน้าแล้วตามด้วยเอนค่ะ รวมกันเป็นบิวเทนแบบนี้นะคะสำหรับแอลคีนค่ะ ก็ลงท้ายด้วยอีนค่ะ นับจำนวนคาร์บอนเหมือนเดิมค่ะ หลักการเดียวกันเลยค่ะ มีอีโพรบบิวมีคาร์บอนสี่อะตอมก็เป็นบิวบิว ทีนเลยไหมคะ เป็นบิวทูอีนค่ะ เลขสองมาจากไหนคะ เลขสองเป็นตัวบ่งบอกค่ะว่ามีพันธะคู่ของแอลคีนอยู่บนตำแหน่งของคาร์บอนตำแหน่งที่สองค่ะ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่า พันธะคู่ของเราอยู่บนตำแหน่งของคาร์บอนตำแหน่งที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นหลักการกำหนดตำแหน่งของคาร์บอนให้ยึดหลัก พิจารณาที่หมู่ฟังก์ชันนั้นๆเป็นหลัก การกำหนดตำแหน่งของคาร์บอนว่าเราจะให้คาร์บอนฝั่งไหนเป็นตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม โดยยึดหลักของหมู่ฟังก์ชันทุกหมู่เป็นหลัก นะคะ ต้องทำให้หมู่ฟังก์ชันอยู่บนตำแหน่งของคาร์บอนที่น้อยที่สุดเสมอ นะคะ กรณีนี้ตัวอย่างของแอลคีนค่ะ พันธะคู่อยู่ตรงกลางพอดี เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะนับทางฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา พันธะคู่ก็อยู่บนคาร์บอนตำแหน่งที่สอง ดังนั้นก็อ่านได้เป็นบิวทูอีนนะคะ ลองดูแอลไคน์ค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ แอลไคน์มีพันธะสามอยู่หนึ่งพันธะ ซึ่งอยู่ติดกับคาร์บอนฝั่งซ้ายเลย ติดกับคาร์บอนตัวแรกเลย ดังนั้นเราก็เลยนับให้คาร์บอนฝั่งซ้ายสุดเป็น ตำแหน่งที่หนึ่ง ดังนั้นเวลาอ่านค่ะ พันธะสามติดกับคาร์บอนตำแหน่งที่หนึ่ง เราก็จะอ่านเป็น บิววันไอ แบบนี้นะคะ บิววันไอ สำหรับ ประเภทอะโรมาติกค่ะ การอ่านชื่อคืออ่านตัวที่มาเกาะหรือหมู่ที่มาเกาะก่อนหรือกิ่งก่อน แล้วก็ลงท้ายด้วยเบนซีนค่ะ เพราะว่าเราบอกว่าโครงสร้างหลักของเราคือหมู่เบนซีนใช่ไหมคะ ไปค่ะเมทิลเบนซีนค่ะ คาร์บอนหนึ่งอะตอมก็คือเมทหมู่อัลคิลก็เป็นเมทิลเบนซีนนะคะ ทีนี้เราบอกว่าแอลเคนแอลคีนแอลไคน์เป็นโซ่เปิดหมดเลยตัวอย่างที่นำมา มีแบบโซ่ปิดที่เป็นวงไหมคะ แต่ ที่เป็นวงมันไม่ได้เป็นประเภทสารอะโรมาติก เนื่องจากว่ามันไม่มีพันธะคู่สลับกับพันธะเดี่ยวตลอดทั้งวงเลย ดังนั้นเราก็เลยให้เป็นอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นพวกอะลิฟาติกที่มีคำนำหน้าคือไซโคล แล้วหลักการอ่านชื่อเหมือนกับแอลเคนแอลคีนแอลไคน์ในโซ่เปิดเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ เราไปดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ นี่คือไซโคลเฮกเซน คือแอลเคนมีคาร์บอนหกอะตอมแล้วต่อเป็นโซ่ปิดนะคะ เป็นโซ่ปิด แล้วมันเป็นลักษณะวงเราก็เลยมีคำนำหน้าว่าไซโคลนำหน้า แต่อ่านเหมือนหลักการแอลเคนทุกอย่างเลยไซโคลเฮกเซน แล้วถ้าเป็นแอลคีนล่ะคะ ก็จะเป็นไซโคลเฮกวันทรีอีนแบบนี้นะคะ หรือไซโคลเฮกหนึ่งสามอีนก็ได้นะคะแอลไคน์ค่ะก็จะเป็นไซโคลเฮกวันไอ คือพันธะสาม ต่ออยู่กับคาร์บอนตำแหน่งที่หนึ่งแบบนี้นะคะ ซึ่งทั้งหมดหน้าจอนี้นะคะ ในสูตรโมเลกุลจะมีแค่คาร์บอนกับไฮโดรเจนแค่สองอะตอมเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราเรียกสารประกอบนี้ว่าสารประกอบไฮโดรคาร์บอน นะคะ hydrocarbon compound นั่นเองนะคะ ซึ่งไม่มีธาตุอื่นมาปนอยู่ในสูตรโครงสร้างเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เริ่มมีธาตุอื่นหรืออะตอมอื่นเข้ามาอยู่ในไฮโดรคาร์บอน เราจะไม่เรียกว่าสารประกอบไฮโดรคาร์บอนแล้ว เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นสารประกอบอินทรีย์ ซึ่งทั้งสารประกอบไฮโดรคาร์บอนและสารประกอบอินทรีย์ก็คืออยู่ในหมู่ใหญ่ก็คือสารอินทรีย์นั่นเองค่ะ มาต่อกันด้วยหมู่ฟังก์ชันต่อไปเลยค่ะ ที่จบไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นหมู่ฟังก์ชันของประเภทสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่มีเฉพาะธาตุไฮโดรเจนกับคาร์บอนเท่านั้นอยู่ในโมเลกุล และหลังจากนี้ค่ะเราจะมีธาตุอื่นเข้ามาอยู่ร่วมด้วย ในที่นี้ก็จะมีหมู่ฟังก์ชันหลักๆก็จะเป็นออกซิเจนกับไนโตรเจนนะคะ เรามาดูประเภทที่หนึ่งเลยค่ะอีเทอร์ ให้นักเรียนนึกถึงเลยค่ะก็คือเป็นคำเรียกที่เราใช้เรียกเพื่อนที่สนิทกันก็จะมีคำว่า e นำหน้า อีเทอร์คำว่า e นำหน้ามันมีประโยชน์นะคะหมู่ฟังก์ชันนี้ค่ะ อีเทอร์คือเป็นการเพิ่มออกซิเจนเข้ามานะคะเป็นการเพิ่มออกซิเจนเข้ามาชื่อมันยังผสมกันเลยนะคะก่อนหน้านี้เรายังเป็นแอลเคนแอลคีนแล้วก็แอลไคน์ใช่ไหมคะพอมีออกซิเจนปุ๊บ เราก็เริ่มมีคำว่าออกซิเข้ามาเริ่มมีคำออกซิเข้ามาเพราะฉะนั้น L ก็ยังอยู่เป็น แอลคอกซีนะคะประเภทก็คืออีเทอร์หมู่ฟังก์ชันคือแอลคอกซีเริ่มจากแอลเคนแอลคีนแอลไคน์ใช่ไหมคะอันนี้เป็นแอลคอกซีก็คือเพิ่มออกซิเข้ามาต่อท้ายจาก N E I แค่นั้นเองนะคะแอลคอกซีคือออกซิเจนทีนี้ค่ะสูตรโมเลกุลก็จะเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสอง คือเหมือนเริ่มต้นใหม่เลยเหมือนกันเลยเห็นไหมคะเหมือน แอลเคน เลยคือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสอง พูดถึงย้ำว่าเริ่มจากบวกสองแล้วก็มีออกซิเจนต่อท้ายแบบนี้ค่ะ มาดูสูตรโครงสร้างนะคะเมื่อมีออกซิเจนเพิ่มเข้ามาในไฮโดรคาร์บอนนะคะออกซิเจนก็จะสร้างพันธะเดี่ยวนะคะกับคาร์บอนระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอนนะคะตรงนี้คาร์บอนกับคาร์บอนการอ่านชื่อค่ะเหมือนเดิมค่ะ อ่านอีเทอร์เนี่ยบอกแล้วว่า E นำหน้า เวลาเราเรียกชื่อเพื่อนเราจะเรียก E นำหน้าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะอ่านหมู่แอลคอกซีก่อนอีเทอร์เป็นประเภทเดียวที่แตกต่างจากหมู่ฟังก์ชันอื่น หมู่ฟังก์ชันอื่นจะมีหลักการอ่านชื่อคือต้องอ่านกิ่งก่อน แล้วค่อยอ่านโซ่หลัก เหมือนเราตัดต้นไม้ค่ะ เราจะต้องลิกิ่งให้หมดก่อน แล้วค่อยตัดต้นใช่ไหมคะ เหมือนกันค่ะ ทุกฟังก์ชันเลยแต่อีเทอร์หรือแอลคอกซีนักเรียนจะต้องอ่านหมู่ที่เป็นแอลคอกซีก่อน แล้วค่อยตามด้วยกิ่ง แล้วค่อยตามด้วยหมู่ฟังก์ชันหลักแบบนี้นะคะ นี่คือคำว่าอีเทอร์โอเคนะคะ เรามาอ่านชื่อกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะอ่านได้เป็น two methoxy อ่านก่อนนะคะว่า two methoxy เห็นไหมคะ มีคาร์บอนติดกับออกซิเจนหนึ่งอะตอมค่ะ two methoxy two methyl ค่ะ มีหมู่เมทิลเกาะอยู่ตำแหน่งที่สองของคาร์บอน แล้วก็โซ่หลักเป็นโพรเพน ก็อ่านรวมเป็น two methoxy two methyl propane แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ประเภทที่สองค่ะ แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์เราบอกว่ามีออกซิเจนเข้ามาเพิ่มแล้ว เราบอกว่าก่อนหน้าเรามีไฮโดรคาร์บอน คือไฮโดรเจนกับคาร์บอน ใช่ไหมคะ ไฮโดรคาร์บอน เพราะฉะนั้นเพิ่มขึ้นมาค่ะ ออกซิเจน แล้วก็มีไฮโดร ไฮโดร ไฮโดรเจน ใช่ไหมคะ เป็น โอ เอช ค่ะ ไฮโดรคาร์บอน เห็นไหมคะ ชื่อก็เหมือนกันเลย ถ้ามี โอ เอช ค่ะ ก็เป็นไฮโดร เห็นไหมคะ ไฮโดร ก่อนหน้านี้เราเป็นแอลคอกซี แอลเคน แอลคีน แอลไคน์ เห็นไหมคะ แอลคอกซี คือเพิ่มออกซิเจนขึ้นมาออกซี เพราะฉะนั้นมีออกซิเจนหนึ่งตัวแล้วเพิ่มไฮโดรเจนขึ้นมาเป็น โอ เอช ออกซิยังอยู่นะคะ แต่เพิ่มไฮโดรเจนเข้ามาอีกก็กลายเป็นอ่านรวมกันไฮโดรออกซีรวมกันเป็นไฮดรอกซิล ประเภทสารคือแอลกอฮอล์ หมู่ฟังก์ชันชื่อไฮดรอกซิล โอ เอช ค่ะ สูตรโมเลกุลค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ อีเทอร์กับแอลกอฮอล์คือสูตรโมเลกุลเหมือนกัน แต่การจัดเรียงโครงสร้างต่างกัน แสดงว่ามันเหมือนแอลเคน เห็นไหมคะ คือพันธะเดี่ยว แต่หมู่ โอ เอช เกาะอยู่กับคาร์บอน คือออกซิเจนข้างหนึ่งเกาะกับคาร์บอน ข้างหนึ่งเกาะกับไฮโดรเจน แต่ถ้าเป็นออกซิเจนนะคะ แอลคอกซี ออกซิเจนจะเกาะกับคาร์บอนทั้งคู่ทั้งสองฝั่งเลยทั้งสองแขนนะคะ อ่านชื่อก็อ่านชื่อตาม ไอ ยู พี เอ ซี เลยค่ะ ก็จะเป็น บิวเทนทูออล แบบนี้นะคะ อ่าน ออล ต่อท้ายนะคะ คำนำหน้าก็คืออ่านตามจำนวนคาร์บอนเหมือนแอลเคน ทุกอย่างเริ่มต้นที่แอลเคนอ่านเหมือนแอลเคนเหมือนกันหมดเลยนะคะ ประเภทที่สามค่ะ คีโทน คีโทน ไฮไลท์สีตัวหนังสือสีดำก็คือลงท้ายด้วยโอนนะคะ คีโทนน่าจะเป็นหมู่ฟังก์ชันอะไรคะ เริ่มต้นเราบอกว่าเริ่มออกซิเจนคือแอลคอกซี เห็นไหมคะ เริ่มออกซิเจนคือออกซีมาแล้ว แล้วมีไฮโดรเจนหนึ่งมาค่ะ ไฮโดรเจนขึ้นมาเกาะกับออกซิเจนก็เป็น โอ เอช เอามารวมกันค่ะ ออกซิกับไฮโดรเจนก็เป็นไฮดรอกซิล เห็นไหมคะ แล้วคีโทนค่ะ เหลืออะไรมารวมกันคะ ซี โอ ค่ะ ซี โอ เราบอกว่าก่อนหน้านี้เรามีไฮโดรคาร์บอน ใช่ไหมคะ มีออกซิเจนมาแล้วเอาไฮโดรไปเกาะกับออกซิเจนแล้ว ต่อไปก็เหลือคาร์บอนเอามาเกาะกับออกซิเจนบ้างเป็น ซี โอ เห็นไหมคะ ซี โอ ชื่อหมู่ฟังก์ชันคือคาร์บอนิล นักเรียนจะจำแบบนี้ก็ได้ว่า ซี โอ โคคา แบบนี้ก็ได้ คีโทนคือ ซี โอ โคคา โคคาโคล่า อย่างนี้ก็ได้นะคะ โคคา เรามาดูสูตรโมเลกุลค่ะสำหรับสูตรโมเลกุลของคีโทนค่ะ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น เพิ่ม O ขึ้นมาหนึ่งตัวเองค่ะ เพิ่ม O ออกซิเจนขึ้นมาตัวเดียว แต่สูตรโมเลกุลคุ้นๆไหมคะ เหมือนใครคะ เหมือน แอลคีนนั่นเอง แสดงว่า ซี โอ นี้ต้องเป็นพันธะคู่ค่ะ เกิดเป็นพันธะคู่ในโมเลกุลที่มีออกซิเจนเข้ามาเพิ่มด้วยนั่นเองค่ะ เรามาดูสูตรโครงสร้างของคีโทนเลยค่ะว่าเป็นอย่างไรค่ะ เห็นไหมคะ มีคาร์บอนพันธะคู่อยู่หนึ่งตำแหน่งนะคะ ตรงนี้เลย การอ่านชื่อตาม ไอ ยู แพค ค่ะ ก็จะอ่านได้เป็น ทู โฟร์ ไดเมทิลเพนเทนทรีโอน นะคะ ประเภทต่อไปเลยค่ะ แอลดีไฮด์ เราเริ่มจากมีออกซิเจนเข้ามาเพิ่มแล้ว แล้วไฮโดรเจนเข้าไปจับกับออกซิเจนแล้ว และคาร์บอนก็เข้าไปจับกับออกซิเจนแล้ว ทีนี้ค่ะ แอลดีไฮด์เอามารวมกันทั้งหมดเลยค่ะ คือเป็น ซี เอช โอ ค่ะ ซี เอช โอ ชื่อหมู่ฟังก์ชันคือคาร์บอกซิลดีไฮด์ หรือนักเรียนจะจำว่า แอลดีไฮด์ประเภท แอลดีไฮด์หมู่ฟังก์ชันก็คือความดีหายไป แอลดีไฮด์ความดีหายไป ฉันก็เลยเศร้า เป็นพวกคาร์บอกซิลดีไฮด์แบบนี้ก็ได้ค่ะ คือความดีหายไปแล้วก็เลยเศร้า แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือนักเรียนจะเอามันมารวมกันว่าเป็นพวก แอลดีไฮด์คือ ซี เอช โอ เห็นไหมคะ คาร์บอก เห็นไหมคะ C คาร์บอกซิลดีไฮด์แบบนี้ก็ได้นะคะ ดีไฮด์คือไฮโดรเจนนั่นเอง สูตรโมเลกุลค่ะ ดูค่ะ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น โอ แสดงว่าสูตรโมเลกุลเหมือนใครอีกแล้ว เหมือนแอลคีนที่เป็นพันธะคู่ค่ะ ดังนั้นโครงสร้างก็จะเป็นพันธะคู่ของ C กับ O เห็นไหมคะ C กับ O แล้วก็ H แบบนี้ การอ่านชื่อตาม ไอ ยู แพค ก็จะเป็น ทู methyl hexanal ลงท้ายด้วย al เห็นไหมคะ ทู methyl hexanal ค่ะ และประเภทต่อไปเลยค่ะ ก็คือ carboxylic acid คามาอีกแล้วแสดงว่ามี C นะคะ หมู่ฟังก์ชัน ทีนี้เราบอกว่าเราเริ่มจากออกซิเจนใช่ไหมคะ แล้วก็เพิ่มไฮโดรเจนเข้ามากับออกซิเจนเป็น โอ เอช แล้วก็เพิ่มคาร์บอนเข้ามาจับกับออกซิเจนเป็น ซี โอ แล้วก็รวมเป็น ซี เอช โอ แล้ว ทีนี้ค่ะเราก็เลยย้อนกลับไปเริ่มใหม่ ซี เอช โอ ครบแล้วเราก็เพิ่ม O ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งค่ะ จาก ซี เอช โอ เพิ่ม O ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็กลายเป็น ซี โอ โอ เอช คาร์บอกซิล คาร์บอกซิล นะคะ จากเริ่ม ซี โอ ซี โอ เฉยๆของเราเป็นโคคาโคล่าใช่ไหมคะ ซี โอ ของเราเฉยๆเป็นโคคาโคล่าแต่พอ ซี โอ โอ เอช ของเราปุ๊บเป็นคาร์บอกซิล เห็นไหมคะ ประเภทคือ carboxylic acid ชื่อหมู่ฟังก์ชันคือคาร์บอกซิล ซี โอ โอ เอช แบบนี้ สูตรโมเลกุลค่ะ ก็จะเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น เหมือนเดิมค่ะ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น แสดงว่าเป็นเหมือนแอลคีนต้องมีพันธะคู่นะคะ ซึ่งเป็นพันธะคู่ของ C กับ O แน่นอนนะคะ แล้วก็สูตรโมเลกุลก็ต้อง O ห้อยสองโดยเพราะมีออกซิเจนสองตัว เห็นไหมคะ สูตรโครงสร้างค่ะ ก็จะมีพันธะคู่ของออกซิเจนอยู่ นี่นะคะ เป็นตัวแสดงหมู่ฟังก์ชัน ซี โอ โอ เอช อ่านชื่อตาม ไอ ยู แพค ค่ะ ก็จะอ่านได้เป็น pentanoic เห็นไหมคะ pentanoic acid หรือจะเป็น pentanoic acid ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ เอสเทอร์ค่ะ หมู่ฟังก์ชันก็คือ ซี โอ โอ alkoxy carbonyl เห็นไหมคะ alkoxy carbonyl นักเรียนก่อนหน้าเราเป็น ether ใช่ไหมคะ เป็น ether ในภาษาอังกฤษเวลาเรามี O สองตัวเราจะเติม S ether ถ้ามี O สองตัวเราก็จะเติม S เป็น ester แบบนี้นะคะ ester ก็คือ ซี โอ โอ ทีนี้เราก็อ่านเหมือนเดิมค่ะ เหมือนตอนเริ่มต้น O ตัวแรกเลย เราบอกว่าเป็น alkoxy แล้วก็ผสมกับ ซี โอ คือคาร์บอนิล เพราะฉะนั้นรวมกันค่ะ ตัวแรกเราก็จะเป็น alkoxy carbonyl รวมกันแบบนี้นะคะ สูตรโมเลกุลลองดูค่ะ ก็จะเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น โอ สอง O ห้อยสอง เหมือนเดิม นักเรียนดูนะคะ แอลคีนแสดงว่ามีพันธะคู่อยู่ในสูตรโครงสร้างค่ะ เห็นไหมคะ นี่เป็นตัวบอก ซี โอ โอ C double bond O เห็นไหมคะ อ่านชื่อก็อ่านตาม ไอ ยู พี เอ ซี ก็จะได้เป็น methyl pentanoate แบบนี้นะคะ methyl pentanoate ค่ะ หมู่ฟังก์ชันต่อไปค่ะ เอมีน หมู่ฟังก์ชันที่เรารู้จักค่ะ เอมีนก็คืออะมิโน คือ เอ็น เอช ห้อยสอง อะมิโน คือตอนนี้เพิ่มไนโตรเจนเข้ามาอยู่ในไฮโดรคาร์บอนแล้ว เราก็เลยเป็นประเภทเอมีนนะคะ หมู่ฟังก์ชันคืออะมิโน สูตรโมเลกุลค่ะก็เป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสามค่ะ เริ่มบวกสามเลยเพราะว่าไนโตรเจนอยู่หมู่ห้า ต้องมีหมู่ที่มาเกาะคือห้าแขนด้วยกัน ดังนั้นค่ะ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกห้า แล้วก็มีไนโตรเจนเพิ่มเข้ามาด้วยในนี้ เรามาดูสูตรโครงสร้างค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมีหมู่อะมิโนอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ประเภทเอมีน เพราะฉะนั้นอ่านชื่อค่ะ จะลงท้ายด้วยเอมีนต่อท้าย คำหน้าก็จะอ่านชื่อตามจำนวนคาร์บอนเหมือนเดิมค่ะ เป็น ไฟว์ เมทิลเฮกเซน ทรีเอมีน นะคะ ทรีเอมีน ต่อไปประเภทสุดท้ายค่ะ หมู่ฟังก์ชันหลักๆที่เป็นประเภทสุดท้ายของเราก็คือเอไมด์ ทีนี้มีเอมีนแล้วก็เป็นเอไมด์ซึ่งเพิ่มเข้ามาค่ะ หลักๆเราเริ่มเรียนจากพันธะเดี่ยว ตอนนี้เริ่มมีพันธะคู่ เอไมด์ก็คือมี ซี โอ ที่เป็นพันธะคู่เข้ามา รู้ได้ยังไงว่าเป็นพันธะคู่ดูจากสูตรค่ะ สูตรโมเลกุลของเรามีพันธะคู่อยู่ในนั้นนะคะ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสาม แล้วก็เพิ่ม เอ็น โอ O เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีพันธะคู่อยู่ในนี้ด้วยนะคะ ดูสูตรโครงสร้างค่ะ เห็นไหมคะ C double bond O C double bond O อ่านชื่อตาม ไอ ยู พี เอ ซี ค่ะ ก็จะได้เป็น บิวทานามายลงท้ายด้วย เอไมด์นะคะ พอผสมกับบิวเทนปุ๊บก็จะเป็นบิวทานามายแบบนี้นะคะ สรุปนะคะ หมู่ฟังก์ชันทั้งหมดที่เรานำมาวันนี้นะคะ แบ่งได้เป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนนะคะ เป็นแอลเคน แอลคีน แอลไคน์ แล้วก็กลุ่มอะโรมาติกนะคะสำหรับหมู่ฟังก์ชันที่มีออกซิเจนเข้ามาเพิ่มในไฮโดรคาร์บอนก็จะเป็นอีเทอร์ เพิ่ม O ตัวแรกนะคะ แอลกอฮอล์ คีโทน แอลดีไฮด์ คาร์บอกซิลิกแอซิด แล้วก็เอสเทอร์นะคะ แล้วก็มีไนโตรเจนเพิ่มเข้ามาก็คือเป็นเอมีนกับเอไมด์สองตัวนะคะ นี่ค่ะ ฝากให้นักเรียนทดลองเข้าไปทำหรือใครที่ลองเข้ามาดูคลิปนะคะ ลองท้าประลองตัวเองดูค่ะว่าจากที่ฟังมาทั้งหมดแล้ว เราสามารถจำได้หรือทดสอบตัวเองได้เท่าไหร่นะคะ กดดูคะแนนของตัวเองได้เลยนะคะ เชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้นะคะ Believe in yourself and make it happen เชื่อในตัวเองและทำมันให้ได้ว่าเราสามารถทำได้ค่ะ ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ